เทวดามีอายุยืนทั้งหมดกี่ปี ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยๆค่ะ วันนี้นะคะช่องคำไทยๆค่ะ กลับมานำเสนอความรู้ในเรื่องวรรณคดีไทยค่ะ ในเรื่องของไตรภูมิพระร่วงค่ะ ที่ได้กล่าวถึงอายุของเทวดาในสวรรค์แต่ละชั้น ซึ่งในไตรภูมิกถานะคะ หรือว่าไตรภูมิพระร่วงค่ะ วรรณกรรมนะคะที่ได้รับการยกย่องค่ะว่าเป็นวรรณคดีดีเด่นในประวัติวรรณกรรมไทยสมัยสุโขทัย จากประกาศค่ะของคณะกรรมการวรรณคดีแห่งชาติ ซึ่งในพระราชนิพนธ์นี้นะคะ ได้พระราชนิพนธ์ขึ้นโดยสมเด็จพระศรีสุริยมหาธรรมราชาธิราช หรือว่าพญาลิไทค่ะ พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ห้าแห่งกรุงสุโขทัย เป็นวรรณกรรมนะคะ ปรัชญาแห่งศาสนาพุทธค่ะ โดยการเขียนนะคะขึ้นจากการศึกษาค้นคว้าอย่างละเอียดลึกซึ้งค่ะ แล้วก็ได้อาศัยคัมภีร์ต่างๆค่ะ ไม่ต่ำกว่า สามสิบ คัมภีร์นะคะ เป็นวิทยานิพนธ์ชิ้นแรกของไทยค่ะ เขียนด้วยความเรียงด้วยภาษาที่ประณีตงดงาม ด้วยลีลาการพรรณนาแล้วก็การเปรียบเทียบค่ะ รวมถึงการใช้ภาพพจน์ มีเนื้อความนะคะได้กล่าวถึงจักรวาลวิทยา ปรัชญา จริยศาสตร์ ชีววิทยา และก็ความคิดความเชื่อค่ะ ทางพระพุทธศาสนา ซึ่งแสดงให้เห็นนะคะว่า วิถีชีวิตของคนไทยในสมัยแรกค่ะ ที่เริ่มก่อตั้งของอาณาจักรในดินแดนที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบัน ในสมัยของกรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ทรงโปรดให้สร้างสมุดภาพไตรภูมิขึ้น เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเก้า ให้สมเด็จพระสังฆราชค่ะ ทรงกำกับการเขียนให้ถูกต้องตามพระบาลี โดยเคร่งครัดทุกประการ แล้วก็จัดพระบาลีลงกำกับภาพเอาไว้ ให้เป็นที่เข้าใจชัดแจ้งค่ะ อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าไตรภูมิค่ะ ก็จะแปลว่าภูมิสาม อันได้แก่หนึ่งกามภูมิค่ะ ก็คือโลกของผู้ที่ยังติดอยู่ในกามกิเลส สอง รูปภูมิ เป็นดินแดนของพรหมที่มีรูป และ สาม อรูปภูมิค่ะ เป็นดินแดนของพรหมไม่มีรูป มีแต่จิตหรือว่าวิญญาณค่ะ ที่อยู่อาศัยของสัตว์โลกค่ะ เราก็จะเรียกกันว่าภูมิ คราวนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในวรรณคดีไทยค่ะ เรื่องของไตรภูมิพระร่วงค่ะ ได้กล่าวถึงอายุของเทวดาในสวรรค์แต่ละชั้น มีอะไรบ้างค่ะ เรามาเริ่มด้วยดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ จาตุมหาราชิกา อายุยืน ห้าร้อย ปีค่ะ ถ้าเทียบได้กับโลกมนุษย์นะคะ ก็จะเท่ากับ เก้า ล้านปีค่ะ สอง ดาวดึงส์ มีอายุ หนึ่งพัน ปีค่ะ เทียบกับโลกมนุษย์นะคะ ก็จะเท่ากับ สามสิบหก ล้านปี สาม ค่ะ ยามา เทวดาชั้นนี้ค่ะ จะมีอายุ สองพัน ปีค่ะ โดยเทียบกับโลกมนุษย์นะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านปีค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ดุสิต ชั้นดุสิตค่ะ เทวดาชั้นนี้ค่ะ จะมีอายุยืน สี่พัน ปีค่ะ โดยเทียบกับโลกมนุษย์นะคะ ก็จะเท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านปีค่ะ มาถึงชั้นที่ห้านะคะ นิมมานรดีค่ะ เทวดาในชั้นนี้ค่ะ จะมีอายุยืน แปดพัน ปีค่ะ โดยเทียบกับโลกมนุษย์ค่ะ ก็จะเท่ากับ สองพันสามร้อยสี่ ล้านปีเลยทีเดียวนะคะ และในชั้นสุดท้ายค่ะ ปรมินนิตวสวัสดีค่ะ เทวดาชั้นนี้ค่ะ จะมีอายุยืน หนึ่งหมื่นหกพัน ปีเลยทีเดียวค่ะ โดยเทียบกับโลกมนุษย์นะคะ เทวดาชั้นนี้ค่ะ ก็จะมีอายุทั้งหมด เก้าพันสองร้อยสิบหก ล้านปีค่ะ และนี่ก็เป็นความเชื่อนะคะ ในวรรณคดีในเรื่องไตรภูมิพระร่วงค่ะ เกี่ยวกับอายุของเทวดาค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ กับความรู้ดีๆแบบนี้ค่ะ ในช่องคำไทยๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ช่องคำไทยๆค่ะ นำความรู้ดีๆแบบนี้มาแบ่งปันทุกๆคนอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนค่ะ ที่เข้ามารับชมและก็รับฟังช่องคำไทยๆค่ะ สวัสดีค่ะ